ไปดูความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดตรังค่ะ ได้มีการขุดเจอหินเหมือนหัวช้างนะคะ แล้วก็ทางด้านของหัวหน้าสงฆ์ในพื้นที่ค่ะ ก็ได้ฝันนะคะว่าเราคือพญาฉันทะตะค่ะ ซึ่งก็แปลว่าเป็นพญาของหัวช้าง เป็นพญาช้างในพื้นที่นั่นเองค่ะ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังวัดท่าสุขสำราญ บ้านนาไม้ไผ่ อำเภอสำราญจังหวัดตรังค่ะ พบกับพระอาจารย์ฉันทราวุฒิธรรมปิยะธรรมโมนะคะ หรือว่าหลวงฉัตรค่ะ ซึ่งก็เป็นหัวหน้าสงฆ์นะคะ เป็นหัวหน้าสงฆ์ในวัดดังกล่าวค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา จุดที่ทางวัดกำลังก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมค่ะ ได้มีการขึงถนนรอบวัดนะคะ ปรากฏว่าขุดพบเจอหินรูปหัวช้าง ซึ่งเป็นหินขนาดใหญ่ ซึ่งมีส่วนหัวตรงค่ะ มีขนาดประมาณ สองจุดห้า เมตร ซึ่งเป็นขนาดในขนาดที่รถแมคโครนะคะ กำลังขุดก็ได้ขุดไปโดนหินก้อนดังกล่าว ปรากฏว่าฟันบุ้งกี่รถแมคโครหลุดค่ะ และเมื่อซ่อมฟันบุ้งกี่รถแมคโคร ตีนตะขาบของรถแมคโครก็หลุดอีกค่ะ จนทำให้เป็นเหตุที่จะต้องซ่อมหลายวัน เมื่อซ่อมเสร็จก็ได้มีการขุดต่อ รถแมคโครเครื่องดับสตาร์ทไม่ติด คนขับบอกว่าขนลุกค่ะ เห็นปรากฏการณ์ดังกล่าว จึงได้ไปนิมนต์พระฉัตรนะคะ หรือว่าหลวงฉัตร หัวหน้าสงฆ์ในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ ก็ หลวงฉัตรก็ได้มาดูในเหตุการณ์นะคะ ก่อนหน้านั้นค่ะ ก็เสร็จดูเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลวงฉัตรก็กลับกลับไป จำกุฏิค่ะ เผลอหลับฝันเห็นก้อนหินดังกล่าวนะคะ ว่าเป็นพญาฉันทันตะหรือว่าพญาช้างนะคะ จากนั้นก็ได้ให้รถแมคโครขุดดินมาทำถนนอ้อมก้อนหินดังกล่าว และได้มีญาติโยมที่ทราบข่าวได้มาสร้างศาลาครอบหินรูปช้างไว้ก่อนที่จะมีการมาต่อเติมงาและงวง ด้วยการทำปูนมาปั้นเป็นรูปงาสองข้าง พร้อมงวงที่โชว์ออกมาปลายงวงมีดอกบัวสามดอก และมีการปิดตาเพื่อเป็นการเปิดเนตร จากนั้นได้มีการประกอบพิธีขอขมาและบวงสรวง แล้วเสร็จในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเป็นต้นมา โดยมีญาติโยมมากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสาย ทั้งนี้นะคะ ทางวัดก็กำลังก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรม บนยอดเนินค่ะ เพื่อเป็นการขยายพื้นที่รองรับการมาปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชนแทนหลังเก่านะคะ โดยญาติโยมผู้ที่มีจิตศรัทธาก็สามารถร่วมบุญได้ที่หลวงฉัตรนะคะ